ใช่ค่ะ FC ป้าจะบันทึกไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราลืมอะไร FC จะบันทึกไว้แล้วก็บรรยายให้เราฟังนะคะลุงก็
ช่วงนี้พบกับ ลุงพลป้าแตนกล่าวขอบคุณนะคะแสนที่
กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่จากคุณรัชนี
ท่านใดที่ดีกับลุงพี่ดีใจค่ะพี่ภูมิใจ
ชามาดิพีช
ก็
มาก
จ้า
จริงๆป้าก็ขอบคุณนะขอบคุณพี่รัชนีนะคะ จากมาดีพีชนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วย แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านที่อุดหนุนมาตลอด แล้วก็ขอบคุณลุงนะคะที่ให้ตังค์ป้าใช้ ขอบคุณที่ซื้อให้นะคะป้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปไหนแล้ว
เต็มใจไม่เต็มใจลุงก็ต้องเต็มใจ น่ารักมากนะคะ
หาเสียงมันมาจากไหน
ขอบคุณค่ะ FC ทุกท่านขอบคุณมากนะคะ
ที่สี่นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้ลุงได้เงินล้านเหมือนที่เราตั้งตั้งแต่เรามาสู่ขอลุง เราเป็นคนพูดจริงทำจริงนะคะ แล้วยอดขายเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจากท่านยูทูบเบอร์นะคะ ที่มีแหล่งขายที่เป็นออนไลน์อยู่หลายที่ ทีวีไดเรกขายนะคะ มิสทีนขาย ออนไลน์เครือเนชั่นขาย แล้วก็สักอาทิตย์หน้าค่ะ marketing ของเราจะคุยกับแพลตฟอร์มอาลีบาบา นะคะ เพื่อนำสินค้าขึ้นสู่อาลีบาบา Trading ซึ่งนั่นหมายความว่า 1 กล่อง ลุงก็ได้ 10 บาทจากยอดขายทั้งหมดของเรานะคะ เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ แต่ทุกสิ่งอย่างเขาเรียก อย่าไปห่วงเงาเลยหมาทั้งหลาย <laughs> เราจงเอาเนื้อที่มีจริงของเราคือท่านยูทูบเบอร์นี่แหละ ของจริงของเจ๋งสุด แต่ว่าหน้าที่ของท่าน ท่านก็ดูแลลุงโดยการขายของ ดูแลตัวเองโดยท่านได้ค่าคอมมิชชั่น นะคะ พี่ยืนยันจะพูดกี่ครั้งร้อยครั้งพันครั้ง พี่ยืนยันว่าพี่ชัดเจน นะคะ ชัดเจนมากในเรื่องของการจัดอาจจะมีผิดพลาดไปอย่างที่บอกอะเรื่อง ใส่รหัสผิดอะไรบ้างท่านใดที่ได้รายละเอียดคอมมิชชั่นของท่านแล้วไม่เข้าใจถามได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจสสารไม่หายไปจากโลกค่ะ พิสูจน์ได้ นะคะ พิสูจน์ได้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนอะไรไงเราพร้อมแก้ไขนะคะ มนุษย์ถ้าทำงานจะมีการผิดพลาด ถ้าคนไม่ทำงานจะไม่ผิด มาขายของกัน นะคะมาลุงเด็กหญิงแตน มาช่วยกันทำความ
ตั้งตรงนี้แหละ
เปิดน้ำหน่อยลูก
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบกับกกอกสเตชันค่ะ
ขายของอย่าห่วงก็
กล้องต้องขายของค่ะ
รับชมคลิปหน้านะคะ
ฉีกพี่กล้วย ฉีกซองมาที่พีช
ให้เงินไม่พอให้น้ำอีก
อ่ะ
เอาลุงเปิดป้อ
ก็ ต้องขอบคุณนะครับ คุณรัชนีโลกายุทธนะครับ ผู้บริหารชามาดีพีชนะครับที่ได้มอบนะครับ เขาเรียกอะไรนะ
Intensive คอม
Intensive Com Commission นะครับ
คือคอมพิเศษค่ะ
ก็ คอมพิเศษที่ให้กับลุงพลนะครับ หนึ่งกล่องลุงพลได้
10 บาท
Intensive Com 10 บาทนะครับ
ทุกสินค้านะคะลุงทุกสินค้า
ส่วนของยูทูบเบอร์นะครับ ทุกคนทราบดีเนาะว่าได้คนละกล่องเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะได้เยอะกว่าลุงอยู่แต่ว่า ก็เป็นผลประโยชน์ที่ทางลุงเองนะครับ ที่ได้นะครับมีความเชื่อใจว่าที่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่บ้านกกอกนะครับ จะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่มีการ อยู่ร่วมกันนะครับ อย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ
มา
ก็เดี๋ยวเรามา ดูสินค้านะครับของมาดีพีชนะครับ
พิตตี้นะคะ เด็กชงชา
ดูก่อนลุง
นี่ก็จะเป็นวิธีการนะครับ
ดูขวดก่อนวันเนี้ย
สาธิตนะครับ การชงชาแบบน้ำร้อนนะครับ
นะคะ
จากคุณรัชนีนะครับ
ก็ไม่เลย
อันดับแรกครับรินน้ำร้อนลงพื้นก่อนครับ อ้าวลงแก้วเหรอครับ เอาลงแก้วครับ
เอา
เอาลงแก้วครับ ลงแก้ว
วันนี้เป็นผู้ช่วยลุงนะคะลุงให้ทำอะไรทำหมดค่ะ
ครับ นะ
ทำอะไรลุง
ค่อยๆรินเหรอลุง
เทน้ำร้อนลงแก้วเลยครับครับมีชามาดีพีชเรียบร้อยนะครับ
โอเคเทน้ำร้อนค่ะลุง บอกให้เทนะคะดิฉันเป็นเด็กดีเทค่ะ
ครับ นะครับ
เทกี่แก้วคะลุง
กี่คนครับที่จะทาน
มี3 ใบ เอา3 ใบพอป้าแตน
ครับ
ทุกท่านนะคะเดี๋ยวพี่เทให้แล้วดูว่า
ครับผม
น้ำร้อนมันจะลงเร็วมาก
ก็จะมีป้าแตนลุงพลแล้วก็ คุณรัชนีนะครับ
ซึมออกไวมาก คือออกสีเหลืองไวมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าชาเมี่ยงหมัก ที่มีสูตรดั้งเดิมนะครับ
เราไม่มีช้อน
สูตรของไทยล้านนาโบราณนะครับ
ลุงไปขอช้อนมาสักใบ
ที่ทำมาหลายชั่วอายุคนนะครับ นี่ครับ เป็นสินค้าที่นะครับ ต้องบอกว่าสินค้าของชามาดีพีชนะครับ จะเป็นสินค้าที่ มีการดีท็อก
ให้ถ่าย
ที่ดีนะครับ ดีท็อกที่ดีนะครับ
อันนี้ทานได้ไหมคะหรือให้ถ่ายเฉยๆคะ
หนูทานได้
ทานได้เลยครับ ทานได้เลย
นะคะเขาจะร้อนแล้วก็
ป้าอยากดมเหรอ แม่
เขาหอมมาก
ปิดดังป้าปิดดังมาค่ะ
นะคะ
ป้าจะชิมทุกคนเลยปิดดังได้ไหม ป้าใส่แมสค่ะเดี๋ยวป้า
ทีมนี้ต้องเปิดแมสนะลุง
ครับ เปิดครับ ถ้าไม่เปิดก็ แมสเปียกครับกินไม่ได้
ระบบซูม
ร้อนร้อนมันร้อนอยู่
โอเค นี่คือแบบร้อนนะคะFC บางท่านอาจจะยัง
แก้วนี้ใครกินไม่ได้กับป้าแล้วเพราะ
นะคะ นี่คือแบบร้อนถ้าชงมาดีพีชเนี่ยเป็นเมี่ยงนะคะเป็นชาเมี่ยง
ผู้บริหารนั่งเลยครับ
ลุงนะตอนนี้ใครสั่งอะไรพี่ทำหมดไหมลุงจิมมี่บอกผู้หานั่งพี่นั่งเลยเห็นไหม
จะได้สวย
นะคะ โอเค นี่คือ ชงแก้วแรก แนะนำวิธีดื่มก็ได้นะคะ ท่านแรกท่านที่ยังไม่เคยใช้วิธีนี้ใช้ได้นะคะ มื้อแรกท่านดื่มหลังอาหารนะคะ ถ้าท่านใจว่าสิ่งฮะ ได้เลยได้เลย หลังอาหารนี่คือมันช่วยย่อยแต่ดื่มได้ตลอดเพราะว่า ของเราเป็น ที่กล้วยหายหรือปะ เออนะ ค่ะ มันจะมี พี่ต้นอ้อบอกที่มันมีสมุนไพรอะไรบ้างอ้อ
ก็จะมี1ครับ
เดี๋ยวแชร์โฟนบอก
ชาเขียวนะครับ2ใบหม่อนนะครับ3เขียวกุหลานนะครับใบเตยแล้วก็กลิ่นพีชนะครับ มีส่วนผสมนะครับ
แต่ค่ะแล้วแต่แน่นอน
ทั้งหมด5 อย่างนะครับของชามาดีพีชนะครับความหอมที่เราสัมผัสนะครับเวลาเรา รินน้ำร้อนลงไปนะครับก็จะเป็นกลิ่นพีชนะครับขึ้นจมูกมากนะครับ
ค่ะ ท่านที่ดื่มร้อนแล้วนะคะ ถ้าท่านอยากจะชงเย็นในลำดับถัดไป ขวดเย็นพี่อ้อ
อ๋อมีคนคอมเมนต์เข้ามา
เอาช้อนมาค่ะ เดี๋ยวพี่
เนี่ย
ลุงให้ลุงเช็คน่าจะเท่ลุงเอาของลุงใส่ขวดไหนก็ได้ลุงเลือกขวดหนึ่ง
ลงมาทางนี้ค่ะ
ลุงเลือกเลยค่ะ ขวดนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานที่ไหนนะคะ
อันนี้ขวดใหม่แล้วครับ
ค่ะ
อย่างนี้เราพี่ว่าต้องได้แบบใหม่ขวดแก้วอย่างนี้ใช่ไหม
ไปก่อนเลยอ่ะ
อันนี้คือ ลูกค้าที่ซื้อได้ขวดนี้ไหมพี่ชนี
ลุงใส่เลย
ได้เลยไหมคะ
กับ concentrate ค่ะเดี๋ยวพี่จะบอกอ่ะลุงใส่น้ำไปก่อน เอาที่ลุงของลุงเนี่ย ลุงใส่
แม่เลื่อนขึ้นบอก
เอาใส่เติมเนี่ยเอาเติมแล้วเช็คไงฮะลุง
เติมในขวดเลยลุง
ให้เห็นว่า นะคะ นะคะ ลุงเช็คเลย ป้าแตนด้วยค่ะป้าแตนเลือกเลยสีเหลืองก็ได้ค่ะมีช้อนไหมลูก
ป้าสีฟ้าเหรอ
ลุงเขย่าลุง
ให้ป้าสีฟ้า
ปิดฝาของลุง ลุงเขย่าเลยค่ะปิดฝาค่ะ
ร้อนมาก
ให้พี่ได้
ว่าสีฟ้าว่างั้นสีฟ้าก็สีตามนั้นเลยค่ะ
ขอเปลี่ยนอะไร
สีเรียกสีให้แล้ว
ตักเลย นะคะ
แม่ยังไม่เข้าใจ
น่า มาพี่ปรำด้วยป้าแตน อยากปรำนะ
นะคะ
บอกว่า
นะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะ ท่านขายได้ท่านได้FC สุขภาพดีลุงพลป้าแตนแต่ร้านแน่นอนป้าแตนเช็คอ่ะ
อีกรอบหนึ่งครับป้าอีกรอบหนึ่ง นี่
ฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะลุงกับป้าก็สาธิตการชงเย็นนะคะทุกคนค่ะ
มาเรามาชงเช็คก่อนป้าแตนนะ
แล้วท่านผู้บริหารด้วยนะคะมาเช็คกันเลยค่ะเช็คกันเลยค่ะ
ว่าลีลา
เอาจริงๆแม่
ให้เห็นให้คะแนนนะ
ไม่เคยหัดเป็นสายเช็ค
ค่ะ
1 2 3มาเช็ค
เช็คค่ะเช็ค
มาค่ะ
เรามีนมแต่นมเล็กแต่เราจะใส่
<laughs> ลุงบอกว่าเรานมเรามันเล็กเราก็ต้องสายเอวเอานะคะ ป้าแตนน่ารักมากนะคะท่าเช็คนะคะ
ท่านสามารถที่จะ ท่านสามารถที่จะ ท่านสามารถที่จะชงรอ
ค่ะ สามารถชงร้อนนะคะ แล้วก็หลังจากดื่มร้อนนะคะ
ชงเย็นได้
ทุกคนสามารถเอามาชงในขวดเช็คเย็นต่อได้เลยนะคะ ดื่มระหว่างวันนี้สดชื่นมากๆเลยนะคะ ขอบอกนะคะ ก็อันนี้คือเป็นวิธีการสาธิตนะคะ การเช็คชาชงชานะคะ ชงทั้งร้อนและก็ชงทั้งเย็นเลยนะคะ
พี่กล้วย มาดีเข้มข้นที่มีมาดีพีชอยู่ข้างบน
อยู่ในกระติกนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ไม่ตัวที่เป็นท็อปอ่ะวันนี้เราจะเปิดตัว
อันนี้เป็นกระติกมันชงร้อนเหรอ
ไม่ใช่ที่มันขึ้น3 วัน
ตอนนี้เป็นบรรยากาศการชงชานะคะ
โอเค
เช็คชาชงชา
วันนี้
ของ
จริงๆมาดีพีชหลายท่านอาจจะเคยดื่มจนรู้แล้วล่ะค่ะว่าไงวันนี้
ผู้บริหารร่วมกันกับลุงพลป้าแตนค่ะ รวมความน้องๆหมอลำคู่ขวัญนะคะ
มีของดีจริงๆนะคะ มาฝากนะคะ มาดีเข้มข้น ขอขวดเปล่าด้วยค่ะพี่กล้วยมาดีเข้มข้นภายใน 1 กล่องนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบจ้า
จะบรรจุไปด้วย2 ขวด
ชมต่ออีกทีนึงนะคะคลิปหน้าจ้า
นะคะ แพ็คนี้